สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พบพ้อกันเช่นเคยนะครับ เมื่อมีรถเข้าใหม่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ที่ติดตามถังรถเดิม รถบ้านครับ เมื่อนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นวีโก้ 2.5 อินเตอร์ ปี 51 ครับ ตัวนี้ปี 51 นะครับ เป็นตัว E นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามถังรถเดิมรถบ้านครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ หน้าหลังเดิมครับคันนี้ รับประกันหน้าหลังเดิม รถไม่ได้บรรทุกหนักมานะครับ แม็กไลเนอร์สวยๆเลยครับ ไม่มีรอยขูดขีดนะครับ ไม่เคยเจาะครับ รถขับดีวิ่งไกลสบายนะครับ ภาษี69เรียบร้อยครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 160,000 บาทครับ เอาจริงลดได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทั้งรถเดิมรถบ้านครับ เม็ดอาร์คสวยๆครับ รถบ่มีชนมีคว่ำมาแน่นอนครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะครับ ไมล์อยู่ที่200,000นิดๆนะครับ 204,000 กิโลครับ ฝากกดติดตามถังรถเดิมรถบ้านนำแน่ก็แล้วกันครับ น็อตไม่ขยับครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ เครื่องเงียบครับ เครื่องแห้งนะครับ บ่มีเยิ้มครับ คานหน้าเดิมครับ ท่านใดสนใจก็มาทดลองขับกันได้ครับ ที่อำเภอลืออำนาจครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ ติดถนนชยางกูรนะครับ สนใจดูรถได้ที่อำเภอลืออำนาจครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ รถพร้อมใช้งานครับ เอกสารพร้อมโอน ซื้อขายรับประกันการโอนทุกกรณีนะครับ 160,000 บาทครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ